สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Nancy Vet Life Lecture Room อีกครั้งค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หัวข้อของเรานั่นก็คือ พยาธิเม็ดเลือดตัวร้ายศัตรูตัวฉกาจตลอดกาลของสุนัขค่ะ จากหน้าปกนะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าศัตรูตัวฉกาจที่มาของมันนะคะ แหล่งที่นำพาโรคมาก็คือเห็บนะคะ ซึ่งเจ้าเห็บเนี่ยนะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าเป็นแบบปรสิตที่เกาะอยู่กับสุนัขตลอดเวลาแทบจะตลอดเลยแหละ ทีนี้ด้วยความที่มันเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วมันติดยังไงก็คือผ่านการกินนะคะ เจ้าของหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวมันติดผ่านการกินแล้วทำไมจะต้องแบบกำจัดเห็บที่อยู่บนตัวด้วย ถ้าเห็บมันเยอะขนาดนั้นเวลามันร่วงสุนัขบางตัวมันอาจจะกินเข้าไปค่ะ ทีนี้ด้วยความที่มันมีเยอะขนาดนี้นะคะ แล้ววงจรชีวิตของมันก็ยาวมากๆ วันนี้นะคะแนนก็จะมาให้ทุกท่านนะคะ ได้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมการกำจัดเห็บมันถึงได้ยากขนาดนั้นค่ะ เรามาเรียนรู้วงจรชีวิตของน้องเห็บกันดีกว่าค่ะ จากรูปนะคะวันนี้แนนจะนำเสนอเป็น three host tick นะคะ ก็คือเป็นเห็บที่ต้องรอสุนัขถึง 3 ตัวนะคะ 3 ครั้งเพื่อที่จะให้ครบวงจรชีวิตของมัน ซึ่งวงจรนี้นะคะจะกินเป็นเวลาทั้งหมด 7 เดือนด้วยกันนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะไปดูที่ host ตัวที่ 1 ก่อนนะคะ host ตัวที่ 1 นะคะ host ก็คือในที่นี้หมายถึงแบบเป็นแหล่งเขาเรียกว่าที่อยู่อาศัยเนาะ ที่อยู่อาศัยก็คือตัว host ตัวนี้นะคะ ไอตัว adult female ตัวนี้ก็คือเป็นเห็บตัวเมียหรือเห็บน้องข้าวโพดที่เราบีบแปะเข้าไปแล้วเลือดมันแตกออกมาเยอะๆอะค่ะ น้องเนี่ยเขาจะดูดตัวเลือดของ host คนที่1นะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ ไข่ออกมาปริมาณครั้งหนึ่งประมาณหลายล้านฟองนะคะ จากนั้นนะคะ เจ้าไข่เนี่ยค่ะ มันก็จะถูกฟักออกมาเป็นตัวอ่อนนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าลาวา ซึ่งพวกนี้จะเป็นตัวอ่อนๆเล็กๆนะคะ สีดำถึงแดง เวลาเราบี้ไปมันจะเปาะแปะเปาะแปะนะคะ แบบเป็นเลือดเลือดเฉยๆ บางทีเราเรียกกันตัวเลือดเนาะ พวกนี้นะคะ เขาจะรอจังหวะให้ host คนที่2เข้ามาเพื่อที่จะได้กระโดดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปหาแหล่งอาหารใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ จังหวะตรงนี้ค่ะ เขาก็อาจจะอยู่ตามพวกแบบ ดินหญ้าหรือว่าน้ำนะคะ เป็นแบบอยู่กับพื้นมากกว่านะคะ แล้วก็ คอยรอ host มานะคะ แล้วก็กระโดดเกาะขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ดื่มกินเลือดจนพัฒนาเติบโตเป็นระยะวัยรุ่นนะคะ หรือที่เรียกกันว่าตัวนิม จังหวะนี้ค่ะ ก็ลงมาใหม่ ลงมาอยู่ดินหญ้าตามพื้นตามดินเกาะใบไม้นะคะ รอสุนัขตัวที่3เดินผ่านแล้วก็กระโดดขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นก็ไปเติบโตบนสุนัขตัวที่3นะคะ กลายเป็นตัวเต็มวัย adult tick นะคะ พร้อมสำหรับการผสมพันธุ์ในจังหวะนั้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือวงจรของการที่จะต้องเจอ host ถึง 3 ครั้งนะคะ เพื่อการพัฒนาวงจรให้เต็มที่ ถ้าเรากำจัดเห็บหรือจัดการของเขาค่ะได้ไม่ครบ 7 เดือน ก็หมายความว่าเราไปตัดตอนแค่บางจังหวะหนึ่งเนาะ ดังนั้นไอตัวอ่อนที่เหลือหรือตัวลาวาที่เหลือค่ะ หรือตัว adult tick ที่เหลือมันอาจจะไม่ได้ถูกกำจัด มันก็พร้อมที่จะวางไข่ผสมพันธุ์ต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ดังนั้นเหตุผลที่เราต้องศึกษาเรื่องวงจรแล้วก็ต้องกำจัดให้ถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ทีนี้นะคะ นอกจากตัวเห็บมันจะก่อโรคในสัตว์แล้ว จริงๆมันยังก่อโรคในคนด้วยนะคะ ซึ่งมีการติดต่อได้บ้างในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยได้เจอหรือเจอน้อยมาก แต่ต่างประเทศมีรายงานอยู่นะคะ แผนภาพนี้นะคะมาจาก CDC หรือศูนย์ควบคุมโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกานะคะ โรคนี้คือโรค Rocky Mountain Spotted Fever นะคะ เป็นโรคที่แบบติดผ่านทางเห็บสุนัข จริงๆมันมีกวางด้วยนะ คือเป็นเหมือนติดผ่านสัตว์ป่าด้วยอีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งในกรณีแบบนี้คือมันอาจจะมีวงจรหลากหลายมาก แล้วคนอาจจะติดโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ผ่านทางการเห็บกัดนะคะ แล้วอาการของก็คือจะเป็นเหมือนพวกติดเชื้อในกระแสเลือดบางประเภท ซึ่งอันนี้น่าจะไม่ลงรายละเอียดไปสามารถหาอ่านดูได้นะ ทีนี้นะคะเราก็มารู้จักอาการของโรคพยาธิเม็ดเลือดกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้คืออาการที่เกิดจากโรคนะคะ ไม่ใช่อาการของการติดเห็บนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ที่เราเจอได้บ่อยๆก็คือซึมไม่กินอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็เจ้าของจะสังเกตเห็นอันนี้แหละเป็นอันดับแรกนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็อาจจะรู้ว่าเอ้ยมันดูเหมือนมีไข้นะคะ แล้วก็บางตัวอาจจะอาเจียนออกมา กรณีแบบนี้เจ้าของก็อาจจะเริ่มพามาหาหมอแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดไม่ได้มีอาการทั้งหมดนี้ หรืออาจจะมีแค่ซึมไม่กินอาหาร แต่ไม่มีไข้ แล้วก็ดูไม่มีอาเจียนนะคะ คือกินน้อยลงมีอะไรได้อีกบ้าง เหงือกซีดจนถึงตัวเหลืองเลยค่ะ กรณีแบบนี้นะคะ สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าเอาและมีปัญหาเม็ดเลือดแดงตกแน่นอน ถ้าตัวเหลืองนี่ก็คือดีซ่านเนาะ หมายความว่าเม็ดเลือดแดงแตกเยอะมากนะคะ จนแบบกลายว่ามีสารสีเหลืองสะสมอยู่หรือไม่นะคะ ก็คือเจอพวกเลือดกำเดาไหล แล้วก็ถ่ายเป็นมูกเลือด ก็คือหมายความว่ามีอาการเลือดออกมาทางนอกร่างกาย ซึ่งเกิดจากการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกตินะคะ กรณีแบบนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันค่ะ แล้วก็มันจะมีสัตว์บางพันธุ์นะคะ ที่เขาแบบแสดงอาการอย่างนี้ออกมาได้อย่างชัดเจน ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ มีอาการอื่นอีกไหม มีค่ะ จุดเลือดออกตามใต้ท้อง หรือตามเยื่อเมือกต่างๆ ที่มันเป็นตำแหน่งอ่อน แต่ว่าเราจะเจอใต้ท้องได้ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่มีขนเนาะ จะเป็นจุดๆๆๆๆ ถ้ามันเป็นเยอะนะคะ หรือบางทีเป็นปื้นเลือดออกเลย ก็แสดงว่าเกล็ดเลือดมีปัญหาแล้ว ก็คือรีบพาไปหาหมอเลยค่ะ อย่ารีรอนะ ถ้าเราไม่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี้ล่ะ มีแค่ซึมไม่กินอาหาร แล้วมันมีอาการอย่างอื่นอีกไหมคะ มีค่ะ อาการที่อาจจะแบบดูคลุมเครือนะคะ ก็คือเช่นขาหลังอ่อนแรง หรือมีอาการทางระบบประสาท ซึ่งในกรณีแบบนี้แสดงว่าตัวเชื้อนะคะที่มากับเห็บเนี่ย มันแทรกซึมเข้าไปในระบบประสาทแล้ว กรณีแบบนี้แม้จะดูสงสัยนะคะ แต่พยาธิเม็ดเลือดก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดอาการเรื่องของอัมพาตสองขาหลังอ่อนแรงได้เหมือนกัน ดังนั้นในกรณีที่สุนัขมีปัญหาเรื่องนี้นะคะ เจ้าของอย่าชะล่าใจ พยาธิเม็ดเลือดเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะต้องกำจัดแล้วก็จะต้องสอบถามให้อย่างชัดเจนนะคะว่าไม่มีอาการตัวนี้แทรกซ้อน เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีปัญหานี้เข้ามาเกิดขึ้นนะคะ การรักษามันจะไม่ใช่แค่พยาธิเม็ดเลือด มันต้องรักษาระบบประสาทไปด้วยนะ เอาละค่ะ จากอาการที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เห็นได้แล้วว่ามันคงไม่ได้เป็นโรคเดียวแน่นอน แล้วโรคพยาธิเม็ดเลือดทำให้เกิดโรคอะไรตามมาได้อีกบ้างล่ะ มีเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะมาเล่าให้ฟัง อันดับแรกนะคะ โลหิตจางแน่นอนค่ะ เพราะว่าเชื้อไปเกาะทำลายเม็ดเลือดแดงนะคะ สุดท้ายนะคะ ภูมิคุ้มกันก็ไปทำลายเม็ดเลือดแดงค่ะ แล้วถ้าเกิดมันทำลายมากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดสภาวะภูมิไวเกิน แล้วก็ทำลายเม็ดเลือดแดงทั้งหมด ไม่สนว่าจะเป็นตัวที่มีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะคะ ภาวะนี้ถ้าเกิดในภาษาทางการแพทย์เขาก็จะเรียกกันว่า IM5 นะคะ ก็คือเป็นภาวะภูมิไวเกินทำลายเม็ดเลือดแดงนั่นเอง แล้วถ้าเกิดไม่ใช่เม็ดเลือดแดงค่ะ อีกหนึ่งปัญหาที่เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วอาการก็คือเกล็ดเลือดใช่ไหมคะ เกล็ดเลือดก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่มันจะมีปัญหาได้ ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องของเกล็ดเลือดมันจะมีโรคอะไรตามมาได้อีกบ้างล่ะ หลักการเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเกล็ดเลือดต่ำเกิดจากเชื้อไปเกาะทำลายค่ะ สุดท้ายภูมิคุ้มกันก็มาทำลายเกล็ดเลือดทั้งหมดนะคะ เกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่าภูมิไวเกินทำลายเกล็ดเลือดค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า IMT ในกรณีแบบนี้นะคะ มันอาจจะเจอภาวะคือเลือดหยุดไหลยากนะคะ เพราะว่าเกล็ดเลือดมีหน้าที่ในการที่ทำให้เลือดเกิดการแข็งตัวเนาะ ดังนั้นพอเลือดหยุดไหลยากนะคะ อวัยวะอะไรก็ตามที่มันส่งผลต่อการที่มีเลือดออกเป็นประจำก็อย่างเช่นทางเดินอาหารกระเพาะอาหารนะคะ ที่มันเสี่ยงต่อการถูกกดย่อยมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายนะคะ มันจะเป็นอวัยวะที่แสดงอาการเป็นอันดับต้นๆ เจ้าของก็มักจะเจอหนึ่งเลยก็คือถ่ายเป็นเลือดนะคะ หรือว่าอาจจะถ่ายเป็นสีดำ บางตัวถึงขนาดอาเจียนเป็นเลือดเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคร้ายแรงเลยนะ เห็นไหมคะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยนางทำงานที่แบบไวเกินเหตุเยอะมาก แล้วถ้ามันไปทำลายตามเชื้อตำแหน่งอื่นๆล่ะ ทำยังไง ก็คือแย่ค่ะ โดยเฉพาะอวัยวะที่มักจะซวยเป็นอันดับแรกก็คือไตนะคะ อย่างในคลิปที่แนนเคยพูดไปแล้วในคลิปของเรื่องไตวายเฉียบพลันใช่ไหม ว่าตัวของพยาธิเม็ดเลือดอะค่ะ ก็เหนี่ยวนำทำให้เกิดสภาวะไตวายได้ จากที่ภูมิคุ้มกันนะคะ เข้าไปทำลายและเจ้าหน่วยไตเองอะค่ะ ก็เป็นส่วนที่เซนซิทีฟมาก คืออะไรก็ตามฉันโดนก่อน ฉันซวยก่อนแล้วฉันก็ถูกทำลายง่ายตายง่ายมากนะคะ ดังนั้นสุนัขที่ติดพยาธิเม็ดเลือดนะคะ มักจะมีปัญหาเรื่องของไตวายเฉียบพลันตามมาได้นะคะ ในกรณีที่เกิดแบบรุนแรงมากๆ เป็นสิ่งที่เฝ้าระวังเป็นอันดับแรกๆเลยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวเชื้อมันลอยไปที่ต่างๆมากมายนะคะ อวัยวะอะไรก็โดนหมดนะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่มันชอบไปอีกทีก็คือไขกระดูกค่ะ ไขกระดูกเนี่ยเป็นแหล่งรวมของเม็ดเลือดต่างๆนะคะ ในวัยอ่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ไขกระดูกเกิดภาวะติดเชื้อ ส่วนใหญ่ก็จะถูกทำลายค่ะเม็ดเลือดทุกชนิดนะคะ ก็คือจะหายไป เกิดภาวะกดภูมิคุ้มกัน หรือจริงๆควรจะเรียกว่าไม่มีภูมิคุ้มกันเลยจะดีกว่าค่ะ และบางทีไม่ใช่แค่ภูมิคุ้มกันอย่างเม็ดเลือดขาวนะคะ ที่หายไป แม้แต่เม็ดเลือดแดงเองเกล็ดเลือดเองก็หายไป สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นปัญหาระยะยาว แล้วก็มักจะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงมากเลยค่ะ จากภาวะแทรกซ้อนเนื่องจากภูมิคุ้มกันหรือตัวเม็ดเลือดขาวมันไม่มีออกมาทำงานนั่นเอง บริเวณไขกระดูกนะคะ มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวของไขกระดูกอย่างเดียวใช่ไหม สิ่งที่มีอยู่ข้างๆไขกระดูกก็คือตัวของระบบประสาทไขสันหลังนั่นเองค่ะ เมื่อเชื้อเข้าไปที่ระบบประสาทนะคะ ก็จะเกิดสภาวะเส้นประสาทอักเสบค่ะ ดังนั้นบางทีนะคะ เราถึงได้เห็นว่าสัตว์ที่ติดพยาธิเม็ดเลือดจะแสดงอาการสองขาหลังอ่อนแรงนะคะ หรือบางตัวมันอาจจะกลายเป็นอัมพาตชั่วคราวเลยก็ได้นะคะ เนื่องจากเส้นประสาทอักเสบนะคะ สูญเสียการทำงานไปและมากกว่าครึ่งนะคะ ที่อาจจะเจอได้ว่าพอรักษาแล้วตัวขาก็ไม่กลับมาค่ะ สุดท้ายสุนัขตัวนั้นนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะคืออัมพาตแบบที่เรียกว่าตลอดไป แต่ก็อาจจะกลับมาได้นะคะ แต่ก็คงไม่ได้กลับมาเดินเหมือนเดิม 100% ส่วนใหญ่เมื่อฟื้นฟูกลับมาค่ะ ก็จะอยู่แค่ที่ประมาณ 50-70% เท่านั้น ก็จะกลายเป็นอยู่ในขากระเพกนะคะ หรือเป็นอัมพฤกษ์แทนค่ะ เนื่องจากเชื้อนะคะ มันไปหลายที่มาก แล้วก็โจมตีหลายอวัยวะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอวัยวะอะไรก็ตามนะคะ ที่มีเม็ดเลือดแดงวิ่ง หรือก็คือพูดง่ายๆคือมีเลือดไปถึงอะค่ะ เชื้อมันก็ไปได้ทั้งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายมันก็จะทำลายเม็ดเลือดแดงอย่างหักโหมเลยค่ะ เพราะว่ามันต้องเอาเชื้อออกไปให้ได้มากที่สุด สุดท้ายนะคะ อวัยวะที่มีปัญหาในการทำลายเม็ดเลือดแดงมากๆ หรือทรงงานหนักนะคะ ก็คือพวกตับกับม้ามค่ะ โดยเฉพาะม้ามนะคะ จะทรงงานหนักจนถึงขนาดขยายขนาดมากกว่าเดิมประมาณ 2-3 เท่า ในกรณีที่สัตว์ตัวนั้นนะคะ รอดจากสภาวะของเม็ดเลือดแดงแตก หรือพยาธิเม็ดเลือดคือรักษาหายแล้วแหละ ไอ้ม้ามตัวนั้นมันอาจจะไม่ได้หดกลับมานะคะ เพราะว่ามันทรงงานหนักมากจนไม่สามารถกลับมาร่างเดิมได้อีกแล้ว ในอนาคตนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของภาวะเปาะแตก และอาจจะต้องตัดม้ามทิ้งในทีหลังค่ะ ในเมื่ออวัยวะต่างๆนะคะ ถูกผลกระทบมากมายขนาดนี้ รวมถึงภูมิคุ้มกันเองอะค่ะ ก็ทำงานอย่างเต็มที่จนเรียกว่ามากเกินไปด้วยซ้ำ สิ่งที่ตามมาก็คือสารอักเสบนะคะ ก็ถูกจะหลั่งออกมาในร่างกายจำนวนมากค่ะ และผลที่ตามมานะคะ หลังจากที่มันเกิดการอักเสบทั่วร่างกายนะคะ อย่างที่เรารู้กันค่ะ ก็คือมันอาจจะเกิดภาวะอวัยวะหยุดทำงานนะคะ หรือล่ม และก็อาจจะช็อกจนถึงขนาดเสียชีวิตเลยค่ะ ซึ่งจริงๆสภาวะที่ร่างกายมันเกิดการหลั่งสารอักเสบจำนวนมากจนอวัยวะต่างๆนะคะ ทยอยปิดตัวลงหรือชัตดาวน์ตัวเองนะคะ กรณีแบบนี้ก็คืออยู่ในสภาวะแบบ 50-50 อาการหนัก แล้วก็มักจะครึ่งนึงอะค่ะ เสียชีวิต อีกครึ่งนึงก็คือกลับมาแล้วไม่เหมือนเดิมนะคะ คือกลับมาแล้วมีโรคอื่นๆเรื้อรังตามมา ซึ่งก็ไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้อีกนะคะ จากที่เห็นนะคะว่าเจ้าเห็บเนี่ยมันร้ายกาจมากขนาดไหนค่ะ มีโรคอื่นๆตามมาเต็มไปหมดเลย แล้วมันมีสายพันธุ์อะไรบ้างคะที่เสี่ยงแล้วก็ไวต่อการติดพยาธิเม็ดเลือดแบบชนิดที่เรียกได้ว่า ติดก็ง่ายนะคะ แล้วป่วยก็คือทั้งหนักแล้วก็รุนแรงมีโอกาสเสี่ยงชีวิตสูงมากๆ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ สายพันธุ์แรกนะคะ เรียกว่าเป็นเหยื่ออันโอชาของน้องเห็บเลยค่ะ นั่นก็คือไซบีเรียนฮัสกี้นั่นเอง ส่วนมากนะคะจะมาด้วยสภาวะคือเลือดกำเดาไหลค่ะ ไหลแบบไม่หยุดเลย แล้วก็ตรวจเจอพยาธิเม็ดเลือดตามมานะคะ เวลาน้องมีเห็บเองขนก็เยอะค่ะ มองไม่ค่อยเห็น ต่อมานะคะ พี่น้องกันค่ะ ก็คือชามอยนะคะ ตัวชามอยเองก็ทั้ง sensitive นะคะ คือติดแล้วมีอาการรุนแรงนะคะ รวมถึงมีปัญหาในเรื่องของพวกจุดเลือดออก แล้วก็เลือดออกหยุดยากเหมือนกันค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือลาบราดอร์ค่ะ ลาบราดอร์เองก็มักจะเจอบ่อยเหมือนกันนะคะ เวลาติดเห็บ แต่ส่วนมากตัวนี้มักจะเป็นปัญหาเรื่องของภูมิคุ้มกันตามมามากกว่าจะเรื่องของเลือดกำเดานะคะ แม้จะเจอได้ไม่บ่อย อีกอย่างหนึ่งที่เจอได้เยอะค่ะ คือม้ามโต แน่นอนมีลาบราดอร์ก็ต้องมีโกลเด้นนะคะ โกลเด้นเองก็เป็นสายพันธุ์ที่ sensitive เหมือนกันนะคะ เวลาติดแล้วภูมิคุ้มกันนี่คือทำงานได้ เรียกว่าโอ้โหเต็มที่นะคะ สุดความสามารถกันเลยทีเดียว แล้วก็ม้ามโตตามมาทีหลังนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเจ้าเห็บมันร้ายกาจขนาดนี้ แล้วเรามีวิธีการอะไรที่จะป้องกันเจ้าเห็บได้บ้างค่ะ จริงๆพูดทุกคลิปนะคะ พูดตลอดทำคลิปแยกไปแล้วแน่นอนค่ะ สิ่งที่จัดการน้องเห็บได้แบบใช้คำว่ายั่งยืนนะคะ ก็คือยาป้องกันและกำจัดเห็บหมัดนั่นเองค่ะ จะกินจะหยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยขอแค่ต้องต่อเนื่องนะคะ เป็นประจำ ถ้าเป็นเห็บก็คือให้ 7 เดือนจนครบวงจร หลังจากนั้นก็ป้องกันยาวๆทุกเดือนไปเลยค่ะ จะได้ไม่มีเห็บมาก้ำกายนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากการป้องกันเห็บ แล้วก็การกำจัดเห็บนะคะ ที่บริเวณตัวของสุนัขนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ จากวงจรเราเห็นแล้วว่ามันไม่ได้อยู่บนตัวอย่างเดียวเนาะ มันขึ้นขึ้นลงลง ดังนั้นนะคะ สิ่งแวดล้อมเองก็สำคัญค่ะ ตำแหน่งที่นอนนะคะ รวมไปถึงบริเวณที่อยู่รอบๆ ที่เขาเดินบ่อยๆ มุมอับมุมมืดนะคะ หรือตามมุมบ้านที่มันค่อนข้างชื้นนะคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเห็บชั้นดีค่ะกำจัดน้องให้หมดนะคะ อย่าให้เหลือ จะใช้วิธีเดตตอหรือว่าไฮเตอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันมียาที่ใช้กำจัดเห็บหมัดได้แบบตายเรียบนะคะ ก็คือพวกตระกูลเบติคอลหรืออะมิทาสก็ผสมน้ำถูได้เหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมว่าเจ้าเห็บมันร้ายมากเลยนะคะ ดังนั้นการป้องกันนะคะที่ดีสม่ำเสมอถึงจะกำจัดน้องเห็บไปได้อย่าง 100% ค่ะ เราควบคุมไม่ให้เห็บมาหาเรายากนะคะ เพราะว่าถ้าบ้านไหนอยู่กับดินกับหญ้าหรือมีหมาบริเวณใกล้ๆนะคะ เขาก็จะเห็บมาแพร่ได้ตลอดเวลา สิ่งที่เราทำได้ก็คือป้องกันตัวสุนัขเราเองนะคะ ไม่ให้มีเห็บ แล้วก็ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยเป็นประจำค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย